สนับสนุนธรรมอริยชนโดย บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วงธรรมอริยชนที่มุ่งหาบุคคลต้นแบบผู้มีธรรมเป็นเครื่องรักษาใจสำหรับอริยชนต้นแบบของเราในวันนี้นะคะ เรายังอยู่กับแพทย์หญิงพัสลันธนสุพรรณหนึ่งในทีมแพทย์เคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลบ้านแพ้วต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอจ๋าคะในปัจจุบันผู้ป่วยโรคต้อกระจกในประเทศไทยมีจำนวนเท่าไหร่คะและมีวิธีการรักษาและป้องกันโรคนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
ภาวะต้อกระจกก็เป็นภาวะเสื่อมของร่างกายนะคะ เกิดจากการที่มีเลนส์ตาขุ่นนะคะ คุณแอนก็สามารถเป็นได้ หมอก็สามารถเป็นได้นะคะ ในประชากรร้อยคนเนี่ย ก็จะเป็นต้อกระจกได้ ห้าสิบสาม คน แล้วก็จะมีอัตราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประมาณ หกหมื่น คนต่อปีนะคะ การรักษาต้อกระจกเนี่ยก็คือการผ่าตัดอย่างเดียวนะคะ วิธีการป้องกันไม่ให้เป็นต้อกระจกเนี่ยทำได้ไหม ทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นการเสื่อมของร่างกายนะคะ แต่ว่าเราจะสามารถชะลอต้อกระจกได้ก็คือว่าหลีกเลี่ยงพวกแสงแดดนะคะ เพราะว่าแสง ยู วี เนี่ยก็จะทำให้กระตุ้นทำให้เป็นต้อกระจกได้ไวขึ้นนะคะ โดยการใส่แว่นกันแดดนะคะ หรือว่าหลีกเลี่ยงยาบางชนิด เช่นพวกยาสเตียรอยด์นะคะค่ะ
ทราบมาว่าโรงพยาบาลบ้านแพ้วมีศูนย์ตาโดยเฉพาะและกำลังสร้างโรงพยาบาลตาใหม่ไม่ทราบว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่คะ
เนื่องจากในปัจจุบันนี้นะคะ มีคนไข้จำนวนมากที่ให้ความศรัทธา แล้วก็เชื่อมั่นในโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะคะ รวมถึงโรงพยาบาลบ้านแพ้วเนี่ยก็เป็นศูนย์รับส่งต่อคนไข้ที่มีภาวะในตาที่ซับซ้อนจากประจวบจนถึงสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งคณะกรรมการทางโรงพยาบาลบ้านแพ้วร่วมกับภาคประชาชนก็ได้มีการคุยกันว่าน่าจะมีการสร้างโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วขึ้นมา เพื่อรองรับในจุดจุดนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลบ้านแพ้วที่จะสร้างขึ้นมาใหม่นี้เนี่ยก็จะมีห้องตรวจจำนวน ยี่สิบสาม ห้องนะคะ แล้วก็จะมีห้องผ่าตัดเนี่ยจำนวน เก้า ห้องนะคะ แล้วก็จะสามารถรองรับคนไข้ได้ถึง หกร้อย คน นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะมีการสร้างศูนย์วิจัยเพื่อช่วยเหลือคนตาบอดนะคะ เพื่อที่จะได้ให้คนตาบอดมีความหวัง แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ มูลค่าในการสร้างโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วเนี่ยก็คือ สี่ร้อย ล้านบาทนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยเราระดมทุนได้แค่เพียงประมาณ ร้อย ล้านบาทเท่านั้นเอง เรายังต้องการผู้ที่มีจิตศรัทธาแล้วก็ช่วยบริจาคในการสร้างโรงพยาบาลเมื่อช่วยเหลือกันร่วมให้แสงสว่างกับคนไข้ในครั้งนี้นะคะ
ท่านผู้ชมคะร่วมเป็นส่วนหนึ่งแห่งการให้ที่ยั่งยืนด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอริยชนต้นแบบแพทย์หญิงภัสลันธนสุพรรณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และขอขอบคุณบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนรายการและกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอังคารสัปดาห์ที่หนึ่งและสามของเดือนเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ธรรมอริยชนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ